บางโพ
ว้าว
Train doors open on the left.
สวยจริงๆครับ อันนี้นะท่านผู้ชมบ่าวมิตรไม่รู้ว่าอันนี้เป็นวัดหรืออะไรนะครับท่านผู้ชมครับนะ เป็นเจดีย์สีเหลืองๆนะครับ สีเหลืองสีทองนะครับ บ่าวมิตรก็ข้องใจมานานนะบ่าวมิตรไม่รู้ว่าเป็นวัดหรืออะไรครับถ้าเป็นวัดนี่ก็โอ้โหเดินขึ้นไปเนี่ยเหนื่อย คงจะเหนื่อยมากเลยครับ บ่าวมิตรก็จะถ่ายภาพบรรยากาศ กรุงเทพมหานครนะฮะถ่ายให้ หลายๆคนที่ยังไม่ได้มาเที่ยว ความเจริญของเมืองไทยนะครับ ยังไม่เห็นนะครับ ก็ดูผ่านคลิปบ่าวมิตรได้นะครับ ผู้ข้างหน้าบ่าวมิตรก็เป็นอันนี้นะครับท่านผู้ชมน่าจะเป็นวัดนะผมบ่าวมิตรก็ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าบ่าวมิตรพูดผิดต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ คล้ายๆกับวัดภูเขาทองครับ โอ้ยวิวสวยมากเลยนะ เป็นเจดีย์สีทองโอ้สวยงามจริงๆ นี่น่าจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ บ่าวมิตรก็ห่างหายไปค่อนข้างนานนะครับท่านผู้ชมต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมนะเนื่องจากบ่าวมิตรติดภารกิจนะฮะ อยากขึ้นไปกราบไหว้นะน่าจะเป็นวัดหรืออะไรสักอย่างนะ หรือว่าไม่ใช่บ่าวมิตรก็ไม่รู้ ถ้าบ่าวมิตรพูดผิดต้องกราบขออภัยนะท่านผู้ชม นะครับ วิวโอ้โห เห็นแต่ตึกนะครับเห็นแต่ตึกสูงแบบ
สถานีต่อไปสถานีบางซื่อ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย
สูงมากนะครับท่านผู้ชม
ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป สายสีแดง แดงอ่อน และรถไฟรฟท.ได้ที่สถานีนี้ Next station บางซื่อ Train doors open on the left.
อู้
Passengers can connect to the Red Line, Light.
ดูถนนนะครับ ถนน